hello, chào, có nghe tiếng đi không? Có đi tiếng

ขายบันหนึ่งขายบันหนึ่งขายบุทันบุทันจานบุทันบุทันวะโอ้โี้ดูเอด้ดูมาเออครเห็นมันขึ้นปุ๊บมาละเลยดักตอนนี้ไม่นี่อาจจะขาดขาดเราเป็นอย่งคุ้นกันเนาะเนาะเราเป็นบบญญยังเด้อ เออลงมาบางกระนาวยังมวยงลงอีกเออก็ได้นิดเดวไปท<น>ำตรงท<น>ำนะครับจะทำไหมบบทันเนาะบบทันเอาสิาได้ได้ไปบบทันทันปทำเมื่อกี้ทำเกียวเกียมเกียเก่ยวปับเลียนท่าเลยมันจึงมันจึงช,ชั่วๆแบบชัวร์ขายเปนหนึ่งขายเปนหนึ่งขายขายขาย ทันทันจานทันโอเคมาไมมจะวินบอวินไหมก่นี้ส่วนว่ส่วนทางวะหรุ่อนอนไร ผู้ส่วนจารย์วนรวินเด้คันพลเรือ่วาน,น,นปรับปรับเรียนได้ปรับเรียนเป็นสามเรียนได้ว,ดว,ดว,วีสุดท้ายเนาะขึ้นมาเนาะกระพูดซื้อบันหนึ่ง โครยาโอ้โออย่างมันกลับตูวอยู่เนี่ยนี่คำให้ไ้นี่เลยย่านแล้วนะย่านท่ารถ ปั๊บเรียนผูเรียบเรียนแล้เป็นกำไรต่อเนื่องสามสามเรียนนะเด้อไปต่อเดินหนึ่งคือเก่านะตามระเบียบการนะบ,บบเดินหลายอย่าโลบอย่าโลบนะเขาจะขายประมาณสามหอเนาะขายประมาณสามไม้มันจะวินอยู่ไหมหนึ่งเราจะคุนกันเนาะเป็นหนึ่งสามเจ็ดขายเด้อขายขายบเสือมันจะขึ้นนะขายขายขาย

ดูมาเออดูมาก็เออป๊าเปลีปล่ยนป๊าเปลี่ยนป๊าเปลี่ยนเด้อโบไม่แนานใจเอาไหมตามระเบียบการเขาเด้อตามแผนการที่เขาวางไว้เขาจะคูณเงินสามหองนะตามแผนเด้อขายคือเก่าตามแผนไปฟาลุ่งไปฟาลุ่งไปฟาลงให้ให,หมดเวลาก่อนจังลงุง ขายเดีขาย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 ยเ้าิิลงแหมมืดเวลาเรจึงลงแมมโอ้ดูมาเออโอ้มืดกันละมดละมืดละบุเรือยังไรนั่นนี่มืดละ ดูมาเออได้ดุดดึกอ้าวมุดเลยกำไลยเอาหนอมาจิตเรียนเด้อจิตเรียนเด้คอมนี้เดอตามสไตล์ของแผนการอือหือตามแผนเดอตามแผนเดอขายคือเกาเดอ เขาจะคุณเงินแตนสามหอบเนาะถ้าว่ามันถ้าสมมติว่ามันขึ้นหอบนี่ก็คือปิดซูมเลยนะแสดงว่าแผนเขาใไซบูได้มืินนี่แผนผักโอกาสชุนจุดชุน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 เลยทำใจไว้เด้อวทำใจไว้เลยเห็นเป็นอย่างนี้ทำใจทำใจบุด้ยังไงก็บบได้ อี๋ไปถูมาตัวนี้วะอี้คุณกำลังวินแหมโอ้ยทันบ่ทันบ่โล่โบ่ทันจ่าทันเด้อทันเด้อทันเด้อทันเดอร์ทันแสดงว่าเอาได้กำไรหกเหรียญอะไรเนาะไปต่อว้าวมมีคนทันเมื่อกี้นี่บอกเพนแล้วนะว่าสามไมลเหรียญ Sư, benen, sư, benen. sư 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 tí sư sư Ô jubah jubah, sư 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 cười, โอ้ยโอ้ยโอ้ยว <À, S 1> ินเนอะมาที่เจ็ดเรียนแลวยังอีกสมเรียนสุดท้ายนี่จ้ะค่อยๆเอาเท่าน่อยสเรียนสุดท้ายเด้อมามามาหนึ่งเรียนคือเก่าหนึ่งเรียนคือเก่าสามเรียนสุดท้ายอื้มน่าสสามเรนสุดท้ายเด้อ ขายบัตรหนึ่งออเอฟทีโคตจะขึ้นเลยจะขึ้นเอาอย่างเดียวไหมเออไค้ขออินได้ โบว์ออลอินเดี๋ยวออลอินเด้บ่แม่นแนวออลอินเด้อย่าเอ้อออลอินแหยบๆโอ๋ย่ออินแบ่แม่นแนวอินตลสิบ่เป็นตอินเดี๋ยวฮอดออินสิพออินไทยมงออิน3เรียเด้อ3เรียเด้อ3เรีย3เรียโอแไป ขายเป็นหนึ่งขายเป็นหนึ่งขายเป็นหนึ่งว่าจขึ้นได้อีกพูดกายตีขึ้นได้อีกเออลงมาอีก,กดูมาเออไปทันบอไปทันบอทันเด้อทันทันเด้อทันเด้อทันอยเดือกีมกีมกียมกีม,กมฟังเสียงฟังเสียงอย่าจวดขึ้นมาเลย โอ้ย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 วินโอเคโอ้คันวินไตะหอบคุณเงินมัซีิมันก็ดีเลยเนาะหอมนึงเรียนบูวินก็ะยานะคุณเงินละวินนี่โอ้ดีนะเก้าเก้าเรียนนะยังอีกเรียนหนึ่งสิที่น่ะหอดเป่าละมาอีเรียนหนึ่งสิหอดเป่าเด้อเก็บหอบนี่เอ๋อเน้นๆจากหอบเลยอืมพอแต่ว่าจะเอาเน้นๆเนี่ยมันยึกขึ้นเลย sư vẫn đứng sư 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 mình chỉ nhức nhân ừ, điều oh. oh. này mình này đây nhức cũng đu lấy cầm này là bao cầm pen liền là thảo viên hoa minh đi ship liền là giúp lên đây bô mi to bô mi bô mi nhàn mi kinh giúp điều cầm lấy ship liền là mưa, là ship liền ship ship gà 101 sáu gà 200 30 gà สามร้อยสามร้อยหกล้านไปแล้วพอแล้ววินสิบเลียนเป้เลยกำไรฮอดสิบเลียนบ่แต่ละคนหอดบ่ดสิบเลียนถ้าว่าคุณเงินต่ำที่ค่อยไปเป้เป้เนี่ยก็คือเป้เลยสิบเลียนสิบเลยลบลบตามเป้าเด้ออาจารย์เด้อตามเป้าเด้อโอเคขออันนั้นแหละคอขอบใจได้ไหมขอบใจได้ไหมเดียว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 พิมให้แน่พิมพ์ให้แน่อันกำไรเท่าไหร่พิมพ์ให้แน่เด้อ ขอเช็คแน่บวกสี่สิบปอนด์เนหลายเลยทุกคนมาบวกน้ำกันเด้อมาบวกน้ำกันเด้อโอ้ยได้หลายเลยสี่สิบปอนด์บวกสิบตมปัมเป้าเนาะตามเป้าเป้าเฮาก็เนินสิบเรียญนฮาตสิบเลียญเฮาก็คือหยุดเนาะบ่มีบ่มีแบบยังเรียนเดียวกับโบไปนะแบบแต่ละเทื่ยยังเรียนเดียวแล้ยื้อเปนิดนึงแล้วอาจารย์บบบวกจังหวะออกอินจล้วเวเราเอาอินวะ Mà, chị in bắt nừng, tuần suốt thái đê, đê phim quát phim, phim, leo lèo là chị O-In Đê xì O Đê ôi, đê ôi, đê thử buộc, 160 Cơơn lê bêo Bóóó, cơn hà nà, Dr. Kinh theo bà Ê Ê, nhăn gọt, xứ túc Uu, buộc lại, buộc lại อามันละบอกคนพิมมันละบอกบวกสามสิบโอ้งาการมีมีคนบวกหลายนะมันเนี้ยเดี๋ยวมันมีออเดอร์หนึ่งที่พวกเจ้าเข้ามาสองคนก่อนไอเข้ามาอันก้อนตะเทศไปสองออเดอร์ละาเสียแล้วเข้าไปทานเทศออเดอร์ที่สามแล้วคูณเงินไปเจ็ดสิบเลยโอ้แล้วเสียแล้วก็ไปออเดอร์ต่อไปหันแล้วม่นหนึ่งร้อยห้าสิบก็เลยได้กําไรมาร้อยหกสิบแล้วก็มาบวกกันมาบวกเพิ่มสามหอบรอบละสิบพอดีกำไรร้อยหกสิบ บวกโอ้โหมีแต่คนบวกหลายอะไเนาะสี่สิบเอ็ดงามสามสิบร้อยหกสิบสิบสามบวกเจ็ดบวกสิบบวกเก้าบวกสิบบวกสี่สิบบวกสิบโอ้หูงามเป็นเลขงามหอบสุดท้ายเดี๋ยวเราจะเมาอินให้บัตรหนึ่งเนาะยสิบเหรียญเอาอ,อินกำไรเด้อนี่เด้อแต่แต,แต่ละแต่ละคน,นบอตองอินเดลยบอตองอินเด้ออันน<ะ>ี้เป็นเป็นแอดมินที่เอาอ,อินตามคำขอทีว่ว่าขฟอร์มาเนะ อีกแล้วเอาอินอีกแล้วขายมันหนึ่ง in, เอาอินกับไรซิวสิไปกัมือนี่แหละนี่อุ้ยโอ้ดูมาเอือมีอาการเลยเอ้ย ได้ได้เสื้อมันเสื้อไม่ไดโอ้ทะลุเหมือนกันอ้เหมือนกันเหมือนแล้วโอเคอันนี้ก็คือเฮ็ดให้เห็นว่ามันบควลเอาไปอ้อินหน่อยสิ่งที่เาเฮ็ดมาสิ่งที่เราแบบค่อยๆปันมาสุดท้ายมาหม้ออินสิเมือนกันบทเป็นเตาอีนนี่เป็นแบบอย่างที่ทำทำไมด้ยเป็นแบบอย่างที่บุ้ยเน่อยอย่าไปเฮ็ดอย่าอย่าพากันเฮ็ดเด้อนี่ค่อยเฮ็ดให้เป็น วิทยาฐานให้เบิ้งซื่อๆว่ามันมันบุคคลเฮ็ดแนวนี้เนาะบ่ต้องเฮ็ดเด้อพวกเจ้าบ่ต้องเฮ็ดตามเด้อตัวนี้เด้อเฮ็ดให้เบิ้งซื่อๆเนาะเพราะว่ามีคนคอมมาว่าบ่ทันหรอบ่ทัาดานหรังกันบ่นําบน่นําเด้อบ่นําเด้อคือมื้อนี้เฮาบวกงามแล้วก็คือโอเคแล้วเอาขอบใจทุกคนที่ว่าเข้ามาเนาะขอบใจเอ้อทุกตาเด้อที่ว่าเข้ามาจอยซูมนําพวกน้องไปแล้วบอกเลยทุกตาโอเคมื้อเอน้อความยินดีเด้อมามาลุ้นนํากันไม้นี้160ทุกคนซื้อวะเอาแล้ว ร้อยหกสิบเด้อแดงไปน้ำเจ้าพ่ทันเมื่อกี้สมคิดปั๊บเงินเพื่อทันวะแดงเด้อร้อยหกสิบกำไรจากเจ้าเหตุเมื่อกี้นี้อือหือโอ้โอ้ช่วยด้วยโอ้เบเลยโอเคโอเคโอเควาว่ากันวาวากันโอเคขอบใจขอบใจทุกคนที่ว่าเข้ามานอนเมื่อื่นเจอกันใหม่เวลาเก่าเวลาเดิมก็คือขับเก้ามงสุนๆเจอกันหน้าเมื่อนี้ อาถ่ายวิดีโอนี่ก็ผู้ใดที่ว่าเข้ามาเห็นก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์กด s u b ส c r ร b ์ให้แน่เนอะสำหรับวิดีโอนี่ก็จบไปท่าน,นี้ได้เลยเดี๋ยวไปแชร์ให้เจอกันวิดีโอน่ะบ๊ายบายทุกคนบาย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 